ถ้าจะเป็นไปอย่างที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อยากจะให้เป็นนะครับ ล็อตเตอรี่งวดวันที่1กรกฎาคมซึ่งถัดจากนี้ไปอีกไม่กี่วันนั้นก็จะต้องขายในราคาฉบับละ80 บาทนะครับ ช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันที่คสช.บอกว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องสลากล็อตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลราคาสูงกว่าที่ควรจะเป็นนั้นจะทำได้สักขนาดไหนในขณะที่มีความพยายามมีการพูดถึงปัญหานี้มานานนับ10 ปีเลยทีเดียว นี่เป็นประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับคสช.จะจัดการเรื่องสลากกินแบ่งขายเกินราคาได้อย่างไรผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.สังศิตพิริยะรังสรรค์ครับคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับและคุณเกียรติ สิทธีอมรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตประธานคณะกรรมการตรวจสอบพิจารณาแก้ปัญหาเกี่ยวกับโครงการจำหน่ายเลขท้าย2ตัวและ3ตัวสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สังสิทธิ์ครับ เป็น10 ปีแล้วที่เรารับรู้ว่ามีปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเกินราคาหรือว่าลอตเตอรี่ขายเกินราคาจู่ๆมีคสช.มาแล้วก็บอกว่าจะต้องทำให้ได้ภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้อาจารย์คิดว่ามันจะเป็นความจริงหรือเป็นความฝันครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเดิมพัน ของคสช.นะครับ เรื่องอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องการจัดการชำระหนี้ให้กับชาวนาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จได้ดีนะทันเวลา แต่เรื่องนี้ฮะผมคิดว่า เดิมพันจะสูงนะครับเพราะว่ารัฐบาลกี่รัฐบาลมาก็อยากจะแก้แล้วก็ไม่มีใครแก้ถ้าหากว่าคสช.ทำได้ผมคิดว่านี่จะเป็นคะแนนนิยมที่จะไหลมาเทมามโหฬารเลยเนี่ยนะฮะแต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับอย่างนี้ครับ ผมอยากเสนอไปถึงคสช.นะฮะให้เชิญยี่ปั๊วรายใหญ่ 3-4 รายเท่านั้นนะครับมาพบนะฮะแล้วก็ขอปรึกษาหารือนะฮะว่าผมต้องการให้เหลือ80 บาท ตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคม
ครับ
ท่านจะร่วมมือหรือเปล่านะผมว่าถ้าอย่างเงี้ยก็จะทำได้ แต่ถ้าไปประกาศเฉยๆว่าจะทำให้เหลือ80 บาทเนี่ยโดยไม่เชิญเข้ามาเนี่ยนะฮะ ผมไม่ทราบว่าเขาจะรับรู้หรือเปล่านะฮะแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าขายจริงๆเนี่ยยังเกิน80แต่ถ้าตำรวจไปเนี่ยเขาจะหิ้วของเขาหนีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปไม่ได้เพราะว่าไอ้ระบบของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย มัน มีช่องให้นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์จากพวกยี่ปัวอยู่ทุกรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ จะได้80 บาทที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะราคาที่มันออกมาจาก สำนักงานสลากนี่มันก็เกิน80แล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าต้องการเห็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยนะฮะต้องพบกันแล้วขอร้องกัน
ครับขอร้องทหารเรียกไปขอร้องทำได้ไหมขอร้องแบบเสียงเข้มๆหน่อยใช่ไหมถึงจะเป็นไปได้คุณเกียรติครับโอกาสที่จะมีการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งขายเกินราคาเนี่ยมันจะมีพอๆกับโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะครับ
ครับ
คือถ้าใช้วิธีที่อาจารย์สังสิทธิ์เพิ่งแนะนำไปเนี่ย
ฮะ
อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ พอทหารไม่อยู่แล้วก็มันก็กลับมาระบบเดิม
ครับ
นี้ถ้าจะแก้ให้มันอยู่ยาว เป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆเนี่ยต้องไปดูว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ผมเริ่มจากจุดแรกเลยนะครับ
ครับ
ประเทศไทยมี66ล้านคนเนี่ย แต่พิมพ์มาแต่ละครั้งแต่ละงวด58ล้านฉบับ
ครับ
บางงวดมากกว่านั้น
70
ตอนนี
คำถามคือ
ถึง 72
้ 72 ล้านแล้วนะฮะ
ตอนนี้ไปถึง72แล้วอันนี้พอรวมสลากการกุศลเข้าไป
ครับ
ใช่ครับ
พอสมควรนะครับแล้วทุกทีที่บอกว่ามีปัญหาสลากเกินราคา วิธีแก้คือพิมพ์เพิ่ม การพิมพ์เพิ่มเนี่ยมันมีคนที่ได้เพิ่ม ชัดเจนแต่ไม่ใช่ประชาชนนะคือราคามันจะตกลงมานิดเดียว
ครับ
นิดเดียวแต่ไอ้คนที่ได้ส่วนแบ่งเนี่ย มีเยอะมาก
ส่วนต่างราคา
ส่วนต่างราคานะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับมาว่าพื้นฐานของปัญหามันอยู่ตรงไหนแน่ๆถ้าแก้ตรงนั้นจะอยู่ระยะยาวได้นะครับ ที่ผมตอนนั้นเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมีข้อเสนอด้วยนะครับ
ครับ
มี2แนวทาง
ฮะ
แนวทางที่1ตอนนั้นมันมีเรื่อง เอาสลากเนี่ย6ตัวเนี่ยนะครับไปขายผ่านเครื่องออนไลน์เครื่องออนไลน์จะชัดเลยฮะ มันมีจุดขายประมาณ 5,000 จุด นะครับทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็ขายเกินราคาไม่ได้มันอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วมันขายทอดเดียวนั้นกำไรที่มีอยู่มันเหลือพอสำหรับขาย1ทอด นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสลากปกติเนี่ยนะครับก็คือว่า เพราะกองสลากต้องการขายให้ทุกงวดเนี่ยขายออกจากกองสลากต้องขายให้ได้หมดทุกครั้งได้รับเงิน 100% ทุกครั้ง
พิมพ์72 ล้านก็ต้องขาย
ต้องขายให้ได้อย่างนั้นไม่งั้นเหมือนกับทำงานไม่สำเร็จ นะครับก็ใช้วิธีว่าใครมีสตังค์มาขอโควต้ามาขอซื้อเงินสดจาก
ซื้อเยอะๆครับฮะ
เอาหิ้วไปเลย นะฮะคือตรงนั้นอ่ะแล้วหิ้วไปเลยแต่คุณไปกระจายยังไงเรื่องของคุณ ปัญหามันเริ่มจากตรงนี้ ส่วนแบ่งส่วนต่างราคาจริงๆจาก80 บาทเนี่ยกำไรไปถึง คนที่มาซื้อเนี่ยจริงๆมันประมาณ 7-9% นะครับก็ประมาณ72.80 บาทก็มีเงินอยู่พอสมควร นะฮะร่วม10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นกำไรเมื่อเทียบจากต้นทุน
ครับ
72 บาทขาย80นะครับ
จากคนเจ้าแรกที่มาซื้
ถูกต้อง ครับทีนี้
อจาก
ไอ้8 บาท
ครับ
มันกระจาย5ทอดมันไม่ได้ครับ มันที่ผ่านมาผมก็เคยถามเขานะ บอกว่าแล้วคุณเคยไปดูไหมว่าเขาขายผ่านกี่คนผ่านใครบ้างไปโซนไหนบ้างพื้นที่ไหนบ้าง บอกไม่ใช่หน้าที่ของกองสลากที่จะไปดู พอเป็นอย่างนั้นปั๊บนี่ อีลุงตุงนางเลยตะลุมบอลกันน่าดูใครมีช่องทางขายไปไหน ในส่วนไหนของประเทศไทยไปได้หมด นี่คือที่มาของปัญหา
ครับ
แล้วถ้าเอกชนทำแบบนี้เจ๊งฮะขายตรงมันไม่มีฮะระบบอย่างนี้มันจะต้องรู้ว่าต้องขายมาร์จิ้นคือกำไรส่วนต่างราคาเนี่ย
อืม
ที่ 7-8 บาทเนี่ย
ครับ
มันขายได้อย่างมาก 2-3 ทอดเต็มที่แล้ว
อืมอืม
ไปไกลกว่านั้นไม่ได้แล้วแล้วต้องมีการควบคุมพื้นที่ นะครับถ้าไม่ควบคุมพื้นที่ก็ไม่ได้อีกมันขายข้ามเขตจะชนกันวุ่นวายไปหมดนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหา
คุณเกียรติกำลังจะบอกว่ากองสลากก็เป็นจุดสำคัญมีคนบอกว่ายี่ปัวซาปัวนั่นแหละมันทำให้เป็นปัญหากองสลากไม่เกี่ยว
ผมว่าเขามีหน้าที่ควบคุมนะฮะกำกับดูแลให้กระบวนการจัดจำหน่ายนั้นไปถึงประชาชนในราคาที่กำหนดไว้
มิได้หมายความว่าขายพ้นจากมือไปตามต้องการขายหมดแล้วแล้วก็จบ
นั่นเป็นถูกต้องอันนั้นตีความแบบอาจจะเข้าข้างตัวเป็นนิดนึงนะครับ
แล้วอะไรครับที่จะทำให้กลไกหรือวิธีคิดหรือว่าแนวจะเรียกว่า business model หรือเปล่าของกองสลากที่เขาจะทำแบบนี้ฮะ
คือ ครับ
ถ้าอะไรที่ทำให้มันเปลี่ยนไปได้
ผมทำเป็นรายงานตอนนั้นมีมติท่านนายกอภิสิทธิ์ยุคนั้นเนี่ยเซ็นออกไปแล้วนะครับ
ครับ แล้ว
เสนอไปสองส่วนส่วนหนึ่งไอ้ส่วนที่ไปขาย
ฮะ
ออนไลน์เนี่ยก็คือ50กว่าล้านฉบับเนี่ยจะดึงส่วนหนึ่งมาเลยมาขายออนไลน์งั้นส่วนนั้นจะไม่มีปัญหาเกินราคาอีกแล้ว
อืม
นะครับไอ้ส่วนที่เหลือ เราจะต้องไปขายผ่านกลุ่มคนต่างๆและผ่านบริษัทต่างๆ
ครับ ครับ
ไอ้กลุ่มคนต่างๆก็คือกลุ่มเช่นคนพิการคนทุพพลภาพเนี่ยนะครับผู้ด้อยโอกาส
ครับ ระบบโควต้าก็ถือว่ายังมี
ระบบโควต้าก็ยังดีอยู่แล้วก็เขาก็ไปไม่กี่ทอดหรอกครับเขาอันนี้เขาไปตามช่องทางปกติ แต่ไอ้ส่วนที่เป็นโควต้าที่เป็นรายยี่ปัวรายใหญ่นะฮะที่มีเงินเยอะๆมาซื้อไปอันนี้กองสลากไม่รู้เลยว่าไปขายยังไง
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ไม่ปกติครับ
ครับ
แต่ถามว่าเขาทำตามกฎหมายไหมกองสลากก็บอกว่าเขาทำตามกฎหมายนะเพราะเขาขายหมดทุกงวดได้รับตังค์ทุกงวด
อืม
เต็มจำนวน
ครับ
ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นช่องโหว่ว่าเอ๊ะแล้วหลักปฏิบัติเนี่ยความรับผิดชอบตามกฎหมายมันมีแค่ไหน
ครับ
มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าถือว่าขายหมดได้ตังค์มาหมดทุกงวดแล้วจบ
อืม
นะฮะจบหน้าที่แล้วผมคิดว่าตีความอย่างนั้นก็คงไม่พอ
ครับ
นะครับงั้นวิธีที่จะแก้มีครับง่ายด้วย
ฮะ
ง่ายด้วยถ้าทุกคนขายไม่เกิน2ทอดและมีการกำหนดพื้นที่ชัดเจนไม่มีทางเกินราคาครับ
ครับอาจารย์สังสิทธิ์
แต่ผมว่าอย่างนี้ฮะปัญหาเนี่ยมันไม่ง่ายขนาดที่คุณเกียรติพูดถึงเนี่ยนะฮะเพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นสินค้าการเมือง
นี่ฮะ
มันไม่ใช่สินค้า
ยี่ปัวสาปัวนี่คือใคร
จะได้เนี่ยคือคนที่จะได้เป็นยี่ปัวซาปัวเนี่ยมันต้องมีอำนาจทางการเมืองหนุนหลัง
อือฮึ
นะถ้าหากว่าไม่มีนักการเมืองหนุนหลังเนี่ยไม่มีทางได้โควต้าขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาเรื่องของอำนาจทางการเมืองเรื่องของนักการเมืองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
ผมเห็นด้วยกับคุณเกียรตินะฮะว่าถ้าใส่เข้าไปในตู้ออนไลน์เนี่ยไม่มีทางขายเกินราคา80 บาทหรือถ้าจะขาย40 บาทมันก็ต้อง40 บาทเพราะตู้มันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนะแต่ว่าการที่มันเป็นล็อตเตอรี่เนี่ยมันมีอำนาจทางการเมืองมาเกี่ยวข้องนานนะฮะเพราะว่าใครก็ตามที่มาเป็นรัฐบาลแล้วมาดูแล
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งกระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้หมายถึงตัวรัฐมนตรีคลังนะฮะแต่ว่าหมายถึงคนที่มาดูแลเรื่องคลังหรือว่าบางทีก็มาจากสำนักนายกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์จากโควต้าเหล่านี้ฮะแล้วก็ คนที่เป็นยี่ปั๊วรายใหญ่เนี่ยเวลาที่ใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็ต้องวิ่งเข้าไปหานะฮะแล้วก็ต้องหิ้วเงินสดเข้าไป
ครับ หมายความว่าใครจะเป็นยี่ปัวนั้นจะต้องผ่านการอนุมัติ
จากนักการเมือง
จาก นักการเมืองที่อยู่ในอำนาจก็คือกระทรวงการคลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ บางทีเขาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังก็ได้แต่บางทีเขาก็เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่า
ใครก็ได้ที่รับมอบหมายฮะ
ใครคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงในสำนักงานสลากนี่นะฮะ
ครับ ครับแล้วก็คุณสมบัติหรือว่าทำอย่างไรถึงจะเป็นยี่ปัวนี่แค่รู้จักนักการเมืองมีเส้นสายกับนักการเมืองก็ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้มันต้องมีเงินสดมโหฬารเลยนะการไปวางโควต้าแต่ละทีเนี่ยมันเงิน
เขาต้องกำหนดอะไร อ่าฮะ ครับ
7-8 พันล้านเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะทำได้แต่ถามว่ามีคนที่พร้อมจะเป็นยี่ปั๊วอีกไหมเนี่ยผมคิดว่ามีเงิน 7-8 พันล้านเนี่ยจะมีคนไทยจำนวนหนึ่งพร้อมจะแข่งขัน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าคนพวกนี้เนี่ยเขามีประสบการณ์มานานนะฮะ 40-50 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาชำนาญเขารู้วิธีดีลกับนักการเมืองยังไงแล้วก็คุณก็ปลอดภัยทุกคนเนี่ยปลอดภัยหมดนะฮะแล้วก็ ธุรกิจเขาก็เดินหน้าต่อไปได้ผมคิดตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาของลอตเตอรี่เวลาออกจากสำนักงานสลากเนี่ยพวกยี่ปั๊วเขาได้บวก ค่าใช้จ่ายทางการเมืองเข้าไปด้วย
ครับนี่เป็นรายได้ที่ยี่ปัวจะได้ ด้วยอะไรกลไกทางธุรกิจที่มันเป็นอย่างนี้หรือว่าเป็นการคอร์รัปชัน
ครับ อันนี้ต้องถือเป็นการคอร์รัปชัน นะฮะของนักการเมืองนะฮะ
ถ้าจะบอกว่าอ้าวยี่ปัวก็รับมาเท่านี้ก็ต้องขายให้ได้กำไรมันก็เป็นเรื่องปกติของธุรกิจไม่ใช่เหรอครับถ้าเขาจะอ้างเช่นนั้น
ครับ ใช่ครับ แต่ว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่าให้ขาย80 บาท ใช่ไหมฮะกฎหมายกำหนดว่าต้อง80 บาทแต่ในเมื่อนักการเมืองเนี่ยมาเข้ามาแทรกแซงการทำงานของตลาด เจ้าของธุรกิจก็คือพวกยี่ปั๊วเขาก็ต้องบวกกำไรเข้าไป
นักการเมืองแทรกแซงยังไงครับเพราะว่ากองสลากเป็นคนกำหนดการขายเองที่คุณเกียรติว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าต้องขายให้หมดก็คุณที่เป็นยี่ปัวคุณซื้อไปหมดลงทุนไป
คือ
7-8 พันล้านคุณก็ต้องได้กำไร
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะอำนาจจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวผู้อำนวยการหรือบอร์ดสำนักงานสลากเนี่ยนะฮะ
ครับ
อำนาจเนี่ยที่เหนือกว่าผู้อำนวยการและบอร์ดเนี่ยมันคือนักการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายี่ปั๊วเขาจะเจรจาเนี่ยเขาไม่มาเจรจากับผู้อำนวยการหรือบอร์ดนะฮะ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่ารัฐมนตรีเนี่ยจะมอบหมายให้บอร์ดคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนของเขามานั่งอยู่ในบอร์ดเนี่ยนะแล้วบอกคุณไปคุยกับคนนี้ให้จบ แล้วเวลาคุณหิ้วอะไรมาเนี่ยคุณก็ไปให้คนเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมาถึงผมอะไรเงี้ยนะฮะคือมันเป็นสินค้าการเมือง มันไม่ใช่เป็นสินค้าปกติ
ครับ
ลอตเตอรี่นะฮะใครคิดจะทำธุรกิจนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่า ประเพณีปฏิบัติก็คือคุณต้องหิ้วกระเป๋าใส่เงินไปให้นักการเมือง
ครับเงินสดๆเลยนะ
เงินสดๆฮะแล้วผมเที่ยวที่ผมฟังถ้าเขาไม่พูดเกินจริงนะฮะ
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเขาหิ้ว2 ครั้ง
ครับ
นะฮะประมาณ6 เดือนหิ้วครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นเงินสัก1,000 กว่าล้านบาท
อือฮึ
ก็เฉลี่ยประมาณ เดือนหนึ่งสัก200 ล้านบาทนะฮะหิ้วไปทีก็ 1,300 1,400 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับนี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่อาจารย์ได้เห็นคุณเกียรติครับที่บอก
แต่ตอนนี้มันก็เลยเป็นโอกาสสิครับ
ฮะตอนนี้เป็นโอกาส
ก็ตอนนี้ ไม่มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในการบริหารแล้วไงฮะ
ครับคุณเกียรติเป็นนักการเมืองนี่สิ่งที่อาจารย์สังสิทธิ์ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไหม
ถ้าจะทำ ตอนนั้นคือผมสอบอยู่เนี่ยนะครับ
มันเป็นอย่างนั้นไหม
ผมไม่สามารถผมไม่มีหลักฐานเหมือนอย่างที่อาจารย์สังสิทธิ์พูดผมไม่ทราบอาจารย์มีหลักฐานยังไงนะฮะ แต่ผมตรวจสอบแค่ว่ามันผิดปกติตรงไหนบ้าง
ครับ
แล้วผมก็พบเขาชัดเจนว่ามันผิดปกติที่ผมเนี่ยให้มีคนไปขายเป็นตัวแทนผมเนี่ยแต่ผมไม่สนใจเลยคุณไปขายยังไงขายใคร ขายโซนไหนอันนั้นผิดปกติอย่างยิ่งอันที่สองที่ผิดปกติก็คือ
อืม
ก็กฎหมายมันบอกให้80 บาทแล้วคุณก็เห็นว่าไปขายผ่านไม่รู้ยังไงเนี่ยที่คุณไม่สนใจจะไปดูเนี่ย มันเกินไปเยอะด้วยไม่ใช่เกินนิดเดียว
อืมครับ
ผมก็เลยจับจากจุดนี้แล้วกลับมาดูซิว่าเอ๊ะเรามันจะแก้กันยังไง นะครับวิธีแก้ตอนนี้ถ้าบอกว่ามันเป็นเพราะนักการเมืองทั้งล้วนๆนะฮะซึ่ง
อืม
ผมอาจจะไม่ฟันธงเหมือนที่อาจารย์พูด 100% นะครับข้าราชการที่มีอยู่ก็ไม่ย่อยเหมือนกัน
ครับ
แต่ตอนนี้เป็นโอกาสไม่ใช่เหรอครับ
อืม
จะกำจัดใช่ไหมครับ
อืม
ง่ายนิดเดียวครับสัญญาพวกนี้ทั้งหมดมีทุกคนปีต่อปีเท่านั้น
ครับ
รื้อได้ทันทีครับในภาวะอย่างนี้จัดการได้ทันทีครับ กลัวไหมล่ะครับ ถ้าไม่กลัวทำได้ฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ดำเนินการไปเลยครับ
ฮะ
ถ้าจัดระบบการขายเครือข่ายให้ชัดนะครับมีการแบ่งโซนชัดเจนและมีการกำหนดว่าต้องไม่เกินกี่ทอดแล้วแต่ละทอดคุณต้องรายงานมาด้วย
อืม
ไม่ใช่คุณมีหน้าที่ไปขายอย่างนี้คุณไม่รายงานเลยคุณไปขายยังไงไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เป็นความรับผิดชอบนะครับในความเห็นของผมถ้าผมตีความกฎหมายเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นความรับผิดชอบของกองสลากอยู่
อืม
ถ้าทำได้อย่างนั้นนะครับยังไงก็ไม่เกิน
ครับกองสลากขายยี่ปัวไป72 บาทกว่าใช่ไหมครับ
ครับ 72.80 บาท
72 บาท 80ใช่ไหมครับขายก็80นะฮะอันนี้ก็คือยี่ปัวก็น่าจะเอาไปขายก็กำไรแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ถ้า ขายสองทอดก็ พอฮะ
ฮะ
ไม่ต้องทอดเดียวด้วยนะสองทอดก็ยังได้ครับ
ครับ อัน นั้นก็กำไรแล้ว
แต่อันนี้เนี่ยคุณเกียรติมีข้อสมมติฐานว่าไม่มีอำนาจนักการเมืองมาแทรกแซงนะฮะให้กลไกราคามัน
ผมไม่ใช่ฮะผมไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยฮะมันมีฮะ
ไม่
ฮะ
แต่ผมไม่เคยเห็นเอง
โอเคคืออย่างเงี้ยถ้าหากว่าคิดว่าใบละ72.80
โอเค นะฮะ
บาทนะฮะซึ่งก็แสดงว่ามันเหลืออยู่ประมาณสัก7
ครับ
บาท 7-8 บาทเนี่ยนะฮะ ถ้าขาย2ทอดเนี่ยผมว่าอยู่ได้เลยถ้านักการเมืองไม่แทรกแซงนะฮะ
อยู่
ครับ
ผมว่า2ทอดแล้วจบเลย
ทีนี้แสดงว่าในขั้นยี่ปัวเนี่ยนักการเมืองเข้ามาแทรกแซงก่อนละว่าจะเอาใครว่าใครจะได้ใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้นมีการแทรกแซงอีกหรือครับในขั้นการขาย แทรกแซงแล้วก็หมายความว่าคนที่ได้ยี่ปั๊วก็จะต้องส่งผลประโยชน์ให้นั่นหมายความว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้น
ครับ คือยี่ปัวต้องจ่ายก่อน
ครับ
เลยคุณจะเอาไหมถ้าจะเอานะก็จ่ายก่อนนะจ่ายล่วงหน้าไป6
ครับ
เดือนเขาว่าอย่างที่คุณเกียรติบอกนะฮะว่าสัญญาเนี่ยมันปีเดียวเพราะฉะนั้นอำนาจของนักการเมืองเนี่ยเขาเยอะกว่าถ้าคุณมาบิดพลิ้วนะผมยกเลิกคุณก็เจ๊งเลย
อืมครับ
ถูกไหมฮะแล้วถ้าไม่ได้สัญญาไปแล้วเนี่ยนะฮะคราวหน้าจะมาต่อคิวเนี่ยยากแล้วเพราะเนี่ยเขาต้องดิ้นรนทุกอย่างถึงจะบางระยะเนี่ยเหลืออยู่นิดเดียวนะฮะเพราะว่าในช่วงประมาณสักปี
ครับ
2544 45 46 47 เนี่ยพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เขายึดโควต้าไปให้คนของเขา
อืม
นะฮะยี่ปัวที่เคยทำมา 40-50 ปีเนี่ยก็ต้องดิ้นรนถึงจะเหลืออยู่นิดเดียวเขาต้องกอดเอาไว้เพราะถ้าไม่กอดเลยนะฮะมาเข้าคิวขอมันจะลำบากนะเพราะฉะนั้นก็ยอมทุกอย่างจะจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืมครับคุณเจตครับที่บอกว่ามันง่ายเนี่ยฮะถ้าจะแก้กันที่ต้นทางจริงๆก็คือว่ากองสลากทำไมต้องขายให้หมด บางประเทศหรือบางกรณีก็คือว่าขายได้เท่าที่ขายได้ใช่ไหมครับขายเท่าไหร่ก็ขายไป
เราเคยไปตรวจสอบ เราเคยไปตรวจสอบดูมันมี2ระบบระบบที่ขายไม่หมด
ครับ
นะครับระบบที่ส่วนที่ขายไม่หมดเอามาคืนได้ไหม
ครับ
มันมีในหลายประเทศมีหลายระบบนะครับ
ครับ
แต่ผมเอาไปว่าง่ายๆแล้วกันตอนนี้ในความเห็นของผมนะครับประเทศไทยประชากร66ล้านคนพิมพ์58ล้านฉบับนี่ผมว่า
ฮะ
มันเคยอยู่ที่ประมาณ 30-35 ล้านฉบับ
ตอนนี้ 72นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ไป72 นะครับ
รวมทั้งหมดนะฮะ
มันก็เกินไปมากฮะ
ครับ
เกินไปมากแล้วไม่ต้องแก้ปัญหาด้วยการพิมพ์เพิ่มเพราะมันมีคนได้ประโยชน์นะครับ
ครับแต่เมื่อก่อนแล้วเหตุที่พิมพ์เพิ่มคืออะไรก็บอกว่าเพราะว่ามันไม่พอจะทำให้แพงขึ้น
ยุครัฐบาลเอาเงี้ย ไม่ใช่ครับมันเป็นยุครัฐบาลปี 44 ถึง 48 นะครับผมไม่ต้องการ
ครับ ครับ
เป็นประเด็นนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าจริงไหมมันมีคนได้ประโยชน์จากกระบวนการนี้ใช่อันนี้ตรงกัน
ครับ
ใครได้บ้างผมไม่รู้
ข้าราชการด้วยนักการเมืองด้วยนะชัดเจนแล้วครับ
นะครับ มันก็มันมีหลายพวกแล้วนักธุรกิจเองก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้
นักธุรกิจก็ได้ครับ
นะครับคือคอร์รัปชันเนี่ยมันต้อง3ส่วนนะ
ครับ
นักการเมืองข้าราชการแล้วนักธุรกิจถ้าไม่งั้นไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่จบวงจรนะครับแต่ถามว่าแก้ได้ไหม เนื่องจากสัญญามันปีต่อปี
ครับ
นี่ง่ายอันที่สองก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าทำไมเราไปขายโดยขายแบบไม่ต้องรับผิดชอบ ทั้งที่ใส่ในสัญญาในเงื่อนไขของการที่คุณเป็นคู่สัญญาผมใช่ไหม
ครับ
คุณจะไปขายต่อใครคุณต้องบันทึกนะ
ครับ
คุณจะไปขายพื้นที่ไหนคุณต้องบอกผมนะ
ครับ
แล้วผมจะได้จัดระเบียบของการขายได้การกระจายสินค้าได้ซึ่งวิธีนี้ถามว่าโอ้โหมันเป็นวิทยาศาสตร์ชั้นสูงหรือเป็นเทคนิคชั้นสูงไหมไม่ใช่
ครับปัญหา
นักธุรกิจทุกคนทำได้หมดนะครับ
คือทำไมเป็น10 ปีแล้วไม่มีใครคิดได้เลยเหรอทำไมมันถึงเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมไม่ได้
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับในที่สุด
ทำไมต้องรอคสช.
ยุคปลายรัฐบาลคือประมาณปี เท่าไหร่อ่ะ54ฮะ
ครับ
ผมทำไปจนถึงเดือนมีนา54พอดีพฤษภาก็ยุบสภาไปแล้ว แต่แทงเรื่องไปให้ดำเนินการตามนั้นหมดแล้ว มีข้อเสนอให้รื้อระบบการขาย นะครับมีการควบคุมกำกับดูแลเรื่องทอดของการขาย
ครับ ครับ
มีการขายบางส่วนและค่อยๆเพิ่มปริมาณผ่านเครื่องออนไลน์
ครับ
แต่เห็นไหมครับ2 ปีหลังจากนั้นไม่ได้ทำเลย
อืม
ทำไมไม่ทำ
อืม
ทำไมไม่ทำเพราะมันมีคนที่ได้ประโยชน์ที่ไป อยู่ในระหว่างทางอยู่อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ถามว่าวันนี้ถ้าจะแก้ ได้ไหม ผมถึงบอกว่าง่ายง่ายหมายความว่าหลักคิดนี่มันง่ายนิดเดียวครับ
ครับ
ปฏิบัติช่วงนี้ไม่มีนักการเมืองเกี่ยวข้องเลยน่าจะง่ายถ้าเอาจริง
ครับ อืมครับ
ทำได้
อาจารย์
ผมคิดว่าถ้า
ครับ
คนที่คสช.ส่งเข้าไปนะฮะ
ครับ
ประกาศเลยว่าผมไม่รับทั้งนั้น
ครับ
คุณจะเคยไปจ่ายใครอะไรมาแล้วนี่นะฮะผมไม่รับรู้ทั้งสิ้นแต่วันนี้ผมต้องการ80 บาท
อืมฮึ
นะคุณต้องช่วยผมทำให้ได้แล้วกัน
ครับ
นะเพราะว่าสัญญาของคุณเนี่ยอีกไม่นานก็หมด
อืมฮึ
นะ คุณจะบอกว่าได้จ่ายไปแล้วมันเป็นต้นทุนเนี่ยก็เป็นเรื่องของคุณธุรกิจเนี่ยมันต้องมีความเสี่ยงนะฮะมันก็ต้องมีกำไรมันก็ต้องมีขาดทุนเนี่ยนะแต่วันนี้ผมขอร้องคุณ
ครับ ครับ
คุณต้องช่วยผมทำแล้วกัน
ซึ่งอาจจะต้องหมายถึงเขาขาดทุนในช่วงนี้
ใช่ครับผมคิดว่าต้องใช้อำนาจแบบนี้ฮะแต่ว่าถ้าไปถึงขั้นที่คุณเกียรติเสนอเนี่ยอันนี้จะแก้ตกเลยแต่ผมเกรงว่ามันจะเกิดความไม่สงบทางการเมือง คนที่ เป็นกลุ่มที่เขาเคยได้ผลประโยชน์ในตอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันอาจจะก่อความไม่สงบบางอย่างทำให้เวียนศีรษะไปเล็กน้อย
ถึงขนาดนั้นเลยนะฮะ
ก็ อย่างน้อยก็คงจะมีคนเดินขบวนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องใช้วิธีกลางๆนะฮะวิธีกลางๆก็คือทำยังไงเนี่ยให้ราคามันเข้ามาอยู่ที่กฎหมายกำหนดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาวิธีการว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะให้มันยั่งยืนอย่างที่คุณเกียรติบอกนะฮะ
อืม ครับ อืม
คือใช้กำลังอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีวันยั่งยืน
ครับ
ได้เนี่ยมันต้องมีสินค้ามาทดแทนหรือชดเชยกันได้นะฮะแต่ถ้าเป็นแบบคุณเกียรติเนี่ยคือใส่ตู้หมดเกือบหมดอะไรเงี้ยนะ
อืมฮึ
ไม่ผม
อันนี้เป็ดเสร็จ
คือถ้ามันไม่มีกลุ่มผลประโยชน์ที่เข้าไปเรียกรับที่ไปเพิ่มต้นทุนของสลาก
ครับ ครับ
มันก็สามารถจัดการได้ในส่วนต่างที่มีอยู่
ซึ่งตอนนั้นอาจจะไม่มีหวยออนไลน์ก็ได้
แล้วจัดระเบียบก็ยังได้
ครับ
คือระเบียบของการค้านี่คนเขามีตัวแทนการค้าเยอะแยะเนี่ยเป็นล้านล้านคนก็ยังทำได้เลยครับ แล้วมีการกำหนดได้เลยว่าส่วนแบ่งของแต่ละคนมันเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่เอาละที่ผ่านมามันมีประวัติศาสตร์ยาวนานมันมีที่มาที่ไปและมีกลุ่มต่างๆที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะที่ทุกฝ่ายที่ไม่ค่อยน่ารักนักเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันทำให้เป็นอย่างนี้แต่ผมบอกว่าวันนี้ถ้า คสช.ใช้วิธีไปขอร้องอย่างที่อาจารย์ว่า เห็นผลนะ แต่ไม่ยั่งยืนนะ
ครับต้องรื้อระบบ
ผมคิดว่าต้องแก้ให้ยั่งยืน
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เป็นโอกาสที่จะทำได้
ครับ
นะครับตัวเองไม่เคยรับรู้ในสิ่งเหล่านี้มา
ครับ
เริ่มจากศูนย์เนี่ยไม่ยากครับจริงๆไม่ใช่วิทยาไม่ใช่หลักธุรกิจชั้นสูงเลยแม้แต่นิดเดียวเขาทำกันทั่วโลกประเทศไทยก็ทำกันเยอะ
ครับ ครับ
นะธุรกิจขายตรงเนี่ยเป็นล้านๆคนเขายังคุมกันอยู่เลยครับ แล้วทำไมแค่นี้ทำไม่ได้ล่ะครับ
ครับอาจารย์สังสิทธิ์ครับแล้ว ถ้าเอาละแก้ปัญหาเบื้องต้นได้แล้วนะครับสมมติว่าคสช.เรียกยี่ปัวมาบอกว่าขอนะ80 บาทแล้วกัน ได้ไม่ได้ไม่รู้สิ่งที่จะต้องทำต่อไปครับมันคืออะไรฮะคนที่มาดูแลเหรอบอร์ดที่บอกว่าจะต้องเอาใครต่อใครเอาคนใกล้ชิดเคยเดินตามกันมาแล้วให้มาเป็นประธานอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าต้อง
คือ ระยะยาวเนี่ยต้องทำให้กลไกราคาเนี่ยมันทำงานแทนคน ต้องทำให้คนที่เป็นบอร์ดหรือเป็นผู้อำนวยการเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรเหนือตลาดนะฮะการที่จะทำให้กลไกราคามันทำงานเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณเกียรติเสนอก็ได้ถ้าทำวิธีนั้นก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยแบ่งให้โควต้าให้กับพวกคนพิการคนจนไปนะฮะเท่าไหร่เนี่ยคุณเอาไป ส่วนที่สองเนี่ยใส่ตู้เพราะใส่ตู้แล้วเนี่ยราคามันไม่มีทางจะขึ้นได้นะฮะอันที่สองเนี่ยที่เราทำได้ก็คือทำให้มันเกิดสินค้าที่มันทดแทนกัน
ครับ
นะฮะคือถ้ามันทดแทนกันได้เนี่ยกลไกราคาทำงานแล้วเนี่ยใครจะเป็นผอ.ใครจะเป็นบอร์ดใครเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่มีความหมายแล้วเพราะกลไกราคาพอมันทำงานนะฮะ ถ้าคุณขายแพงนะคนก็จะหันไปซื้อของที่ราคามันถูกกว่านะฮะ อย่างเช่นการออกเป็นออนไลน์เนี่ยมันก็อธิบายได้ว่าถ้าคุณอยากจะได้รางวัลเป็น4ล้านบาท8ล้านบาท12ล้านบาทคุณไปซื้อลอตเตอรี่เลย แต่ถ้าคุณอยากจะได้แค่ 2-3 พันบาทกำไรนะฮะแล้วผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้หวังเงิน4ล้านนะเขาหวัง 2-3 พัน ไอ้ถ้าคุณหวังแค่เนี้ยเวลาคนไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะเขาจะบอกว่ามีเลขนั้นไหม2ตัว3ตัวไม่มีใครถามว่า6ตัวไอ้แบบเนี้ยมีไหมนะฮะเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยความจริงเนี่ยง่ายก็คือว่าคุณก็เลือกเอาคุณไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะฮะถ้าคุณไม่ได้เบอร์คุณก็ไปซื้อในตู้ก็ได้และที่สำคัญเนี่ยสินค้า2ชนิดเนี่ยมันเป็นของสำนักงานสลากกินแบ่งเหมือนกัน คุณก็ไม่ต้องไปจัดโปรโมชั่นให้มันแข่งกันไปมอมเมาชาวบ้านอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือสินค้าพอมันชดเชยถ้าชดเชยกันได้เนี่ยถ้าคุณขายแพงนะคนต้องหันมาซื้อตลาดนี้ราคาคุณก็ต้องตกลงมาเองอันเนี้ยไม่ต้องใช้ฝีมือมากเพราะว่ามันกลไกราคามันทำงานแล้ว
ครับคุณเกียรติยังคงยืนยันว่านี่คือโอกาสดีที่ควรจะทำทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นหมายความว่า แก้ไขก็ไม่ได้80 บาทก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยวันที่1 กรกฎาคมไปแล้วเนี่ย คุณเกียรติมองว่ามันจะเป็นยังไงตามมา
คนที่รับปากไว้ก็เสียคนนะครับเพียงแต่ก็ไม่อยากเห็นอย่างนั้นนะฮะจริงๆมันเป็นปัญหาที่ควรจะแก้
ครับ ครับ
นะครับแล้วควรจะแก้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว2 ปีกว่าควรจะแก้แล้วแล้วถามว่ารายละเอียดของการแก้เนี่ย ไปดูในรายงานที่ผมส่งไปนะฮะแล้วก็คุณอภิสิทธิ์ก็แทงเรื่อง ให้กองสลากไปดำเนินการเนี่ยมันชัดเจนนะฮะ ชัดเจนนะครับ
แต่อย่างนี้คุณเกียรติ
แทบไม่ต้องศึกษา
เป็นเพราะคุณหมดอำนาจแล้วเนี่ยไม่มีใครฟังคุณแล้ว
ก็ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราเป็นแนวทางในการเสนอความคิดให้คสช.ถูกไหมครับคสช.เองก็รับปากประชาชนไว้ เราก็อยากเห็นเขาสำเร็จเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้ มันก็จะจัดกลุ่มคนที่ มีอิทธิพลมาเพราะ ไปเป็นมีกระบวนการในการไปเอาเงิน ของประชาชน
ครับ
มาใช้มาเป็นของตัวเองโดยไม่ชอบ
ครับ
นะครับ ก็ควรจะทำไม่ควรทำผมส่งเสริมสนับสนุนเลยอยากเห็นคสช.ทำสำเร็จฮะ
ครับ
แต่ต้องใจถึงต้องใจกล้า ผมคิดว่าจนถึงวันนี้เขาใจถึงใจกล้าอยู่แล้วนะครับที่เห็นนะฮะหลายเรื่องที่ทำไป
ครับ ครับ ครับ
แต่เรื่องนี้มัน ก็ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มต่างๆที่เป็นกลุ่มผลประโยชน์นะครับ ถ้าจะแก้กันนะฮะเอาจริงทำได้ครับ
อาจารย์สังสิทธิ์บอกว่าถ้า
แล้วผมเห็นอย่างนี้ฮะ
ฮะ
คือ ข้อเสนอเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ผมคิดว่าข้อเสนออย่างเงี้ยเป็นทางออกได้ทางหนึ่ง นะฮะถึงแม้จะไม่ใช่ทางเดียวนะแต่ถ้าทางเนี้ย ก็อาจจะต้องเจอม็อบหน่อยนะฮะแต่จะมากหรือน้อยผมไม่ทราบนะฮะ
ผมไม่แน่ใจนะอาจารย์
อาจารย์เกียรติประเมินยังไงครับอาจารย์สังสิทธิ์บอกว่าถึงขั้นจะเกิดความวุ่นวายเลย
ผมไม่แน่ใจเพราะ ผมอย่างนี้ฮะตอนนั้นเนี่ยไอ้อย่างเครื่องออนไลน์เนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วประมาณ 5,000 เครื่อง
ครับแต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมครับว่ามันจะต้อง
ตอนนั้นวิพากษ์วิจารณ์เพราะเราไปทำ2ตัว3ตัว นะครับแล้วก็วิธีเป็นสลาก กินรวบไม่ใช่กินแบ่งมันมีหลายปัญหาที่ทำให้ว่ามันผิดกฎหมายล่ะ
ครับ
แล้วที่หลังสุดเนี่ยเราบอกว่ามีช่องทางออกแล้ว นะครับแล้วถูกกฎหมายด้วยไม่ต้องแก้กฎหมายอะไรที่มีอยู่นะครับแล้วเราก็เป็นเมืองพุทธ หลักศาสนาก็ไม่ส่งเสริมให้เรามีอบายมุขเรื่องนี้ก็ยังเป็นอยู่
ครับ
นะครับก็ ไปในทางที่ว่าแก้ปัญหาไปในตัวออนเครื่องก็สามารถช่วยแก้เรื่องสลากเกินราคา
ของคุณเกียรติเสนอให้ออก6ตัวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ6ตัวครับ
6 ตัว
ครับ คือคนไอ้2ตัว3ตัวแล้ววิธีการที่ไปดูในเรื่องของ รางวัลเนี่ย มันเป็นปัญหาอยู่นิดนึงนะครับใน2ตัว3ตัวตอนนั้นมันกินรวบมันไม่ใช่กินแบ่งมันก็เลยไปกันแบบเข้าป่าเลยแล้วมันก็มอมเมามากแล้วผมอยากจะชี้อยู่ข้อหนึ่งเลยนะครับซึ่งคนทั่วไปที่ไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ครับ
ไม่ตระหนักนะฮะ
ฮะ
คนที่ไปซื้อทั้งหมดจากคนที่ไปซื้อทั้งหมดเนี่ยคนที่ถูกลอตเตอรี่มีน้อยกว่าคนที่ไม่ถูกเยอะมาก เยอะมากๆนั้น คิดถึงความเป็นไปได้ของคนที่จะไปถูกอะ
ครับ
แล้วซื้อประจำเนี่ย ผมคิดว่าทั้งชีวิตมันไม่คุ้มหรอกครับเงินที่ไปซื้อทุกครั้ง
ครับ
แล้วกลับ มาดูซิวันนี้ได้รางวัลอะไรยกเว้นโชคดีจริงๆถูกรางวัลที่หนึ่งอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มีสักกี่คนนะครับ
โอกาส1 ในล้าน
อ่าฮะ
1 ล้านใบจะมีได้1คน
มันน้อยมาก น้อยมากนะครับ
ครับอาจารย์สังสิทธิ์คิดว่าเรายังคงต้องมีกองสลากอยู่ เราจะต้องยังคงต้องมีสลากกินแบ่งอยู่
สลากกินแบ่งเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของเหตุของผล คือถ้าคิดอย่างคุณเกียรติเนี่ยนะฮะคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะเราจะไม่ซื้อลอตเตอรี่เลย
ครับ
เพราะโอกาสจะถูกเนี่ยมันยากที่สุดอย่างสองแม้กระทั่ง2ตัวอย่าเอารางวัลที่1 นะฮะ
มันเป็นการเสี่ยงโชค
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งบางคนมีความหวังมันเป็นการให้ความหวังกับคนนะฮะในบางกรณีอันนั้นก็เกิดขึ้นได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
มันเป็นความหวังมันเป็นความสนุกมันเป็นความตื่นเต้นมันเป็นความเร้าใจเราจะรุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเนี่ยมันไม่ใช่สินค้าที่ซื้อกันด้วยเหตุด้วยผล มันเป็นสินค้าที่ใช้อารมณ์
เสี่ยงโชค
ใช้
ครับ ก็ถือว่าเป็นความจำเป็น
และทั้งโลกเนี่ยมันก็ทำกันทั้งนั้นนะฮะ
อ่าฮะต้องมีบ้าง
นะครับ แม้กระทั่งในประเทศขอประทานโทษเอ่ยชื่อนะอย่างลาวเนี่ยเขาออกอาทิตย์ละ3 หน
ครับ
สิงคโปร์ก็3 หน
ครับ
มาเลเซียบ้านข้างบ้านเราก็3 หนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าพวกนี้มันทำให้รัฐบาลเนี่ยมีรายได้ที่จะไปใช้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
มันเหมือนกันทั้งโลก
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับโอกาสที่เราจะได้ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาตามที่กำหนดฉบับละ80 บาทนั้นจะเห็นในระยะอันใกล้หรือไกลหรือเมื่อไหร่ต้องจับตาดูครับและอย่างที่วงสนทนานี้ ชัดเจนนะครับว่านี่คือโอกาสแล้วอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นแทบจะไม่มีถ้าจะทำนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ